เยอะเกิน ไปกินกับเขาไม่คุ้มด้วยแบบนั้นนะ
ใช่ถ้าเรากินน้อยมันไม่คุ้มจริงไง
สีอะไร
สีทุเรียนเหรอ
สีทุเรียนไง
ไม่เอาอ่ะ
สวยมาก
ไม่เอาไม่ชอบกิน กลิ่นก็เหม็นอยู่แล้วทุเรียนนะโห โจ๊กอยู่นี่จ้ะโจ๊กอยู่นี่จ้ะ
เอาไปแล้วเหรอ อืมก็ข้าว
ชัดจริงๆแล้วยอมรับว่าชัด
เบื่อเบื่อ
การดูสู้ให้ดูโอ้โห
นี่ให้นี่ให้ห้าเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสักพักนึงเดี๋ยวจะได้มาละ
เมนูนี้เราเป็นเมนูมัสมั่นนะครับทุกคนมัสมั่นเป็ดนะครับ
เบื่อไม่เอา
อันนี้
ตาทำที่ massaman ไปจะ
เราใส่มันใส่หอมหัวใหญ่ไปนะครับ
massaman เต้าหู้
แล้วก็เครื่องพริกแกงมัสมั่นนะ
หนูไม่ได้ดูโทษที
สองที่เลยนะ
ครับ
สองที่
และอันนี้ก็
แยกไปเลยหนูทำแยกไปละ
เป็นโจ๊กนะครับ อันนี้เรากำลังทำโจ๊กน้ำซุปมันนะครับ เพราะเราเอาข้าวใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยแล้ว
ปลาไม่ใส่เต้าหู้ไปเลย
อันนี้เราใส่น้ำกะทิไปเพิ่มนะครับ
ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าลูกค้าสั่งสองที่เลย
เวลาช้อนนะระวัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเอานี่วางตั้งนี่ไว้
ห้าสิบข้าว สามห้าสิบ
เนี่ย
ข้าวผัดไก่กรอบ
คิดว่ามันน้อยกว่า ข้าวผัดแต่ดูใส่ข้าวผัดนะมันจะน้อยมากเลยนะ
ใช่ไหมมัน
สมัคร ไก่กรอบ ข้าวผัดนะ
ข้าวผัดไก่กรอบ
อันนี้สองที่เหรอ
สองที่เดี๋ยวป๋าเดินเพราะมันมันมันใส่เต้าหู้ไปแล้วไงกลัวป๋ากลัวเดี๋ยวอันนี้เดือดปุ๊บมันตอนน้ำนั้นร้อนเดี๋ยวป๋าใส่ น้อย เบา
เบามาก
เนี่ยโอเคแล้วเนี่ยเห็นแล้วได้เนี่ย
ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดเป็ด
อะไรแปดอันเจ็ดอันเอง
สองเก้า
นี่เป็นมัสมั่นเต้าหู้อีกแล้วนะทุกคน มัสมั่นเต้าหู้นะครับ อันนี้ เมื่อกี้เราทำน้ำไปสองที่แล้วนะครับ อันนี้เราก็แค่ใส่เพิ่มไป
ค่ะ
ข้าวผัดนะ
แล้วก็ต่อด้วยสามสี่เต้าหู้
ไป ได้แล้วนะครับ
โอเคได้
เมนูนี้เราจะมาทำข้าวผัดกันนะครับทุกคนเป็นข้าวผัดไก่
ข้าวผัด
ของเขาหรือช้อนครึ่ง
กรอบนะ
นะช้อนครึ่งจ้ะ
อันนี้เรามาทำข้าวผัดไก่กรอบกันนะทุกคนเราใส่ไข่ลง
แดงๆเนาะ
จ้ะ
ไป
เต้าหู้
ไข่แดง
นะครับ
จ้ะ
อันนี้เราตีไข่ให้แตกไปกับน้ำมันนะครับใส่น้ำมันลงไปก่อนพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดนะ ตีข้าวให้แตกนะทุกคน เวลาผัดข้าวนะครับ เวลาผัดไปนานๆนะข้าวจะมีกลิ่นหอมของไข่ไหม้นะนะเพื่อนๆจะได้ อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราก็คนไป พยายามตีข้าวให้แตกเลยนะ แล้วก็เชฟก็ปรุงนะครับใส่ผงปรุงรสลงไปน้ำตาลนิดนึงนะครับ ตามด้วยเกลือนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติจากนั้นก็ใส่ผักลงไป ผักเราก็มี หอมหัวใหญ่นะครับบรอกโคลี กะหล่ำลงไปด้วยนะครับแล้วก็เม็ดมะ เม็ดถั่วลันเตานะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยเพื่อ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับแครอทแว่นใส่ลงไปนะ ข้าวผัดเราจะได้มีสีสัน
ผัดขึ้นเนาะ
เพิ่มขึ้นนะครับ
สีสวยมากเลย สวยสีสันดีกล้อง
จากนั้นเชฟก็
ใส่พริกไทย
ใส่พริกไทยลงไป นะครับแล้วก็ผัดไปต่อนะครับ เป็นไก่กรอบนะ
ใส่กรอบนะ จ้ะ
แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วข้าวผัดไก่กรอบของเรานะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้กล่องกล่องใหญ่ของเราหมดนะครับเราใส่ไปไม่หมดเราต้องใส่ไปสองกล่องนะ เยอะมากนะเปลืองกล่องไปอีกนะ
เปลืองแบบ
คุณแม่คุณแม่เปลืองกล่องไปอีกนะเนี่ย
คูณสองอะ
ตามด้วยแกงแดงเต้าหู้นะครับอันนี้เป็นแกงแดงเต้าหู้ที่เราทำไป
เนี่ย
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงแดงเต้าหู้ของเรา
อืม อืม
อันนี้ก็เหลือ
อันนี้เป็นข้าว ผัดสับปะรดเนื้อนะครับทุกคน
ต้องมี
เมนูนี้นะครับเป็น
ดำหัวเธอเหรอ
เนี่ยแก้วพี่เจมส์
ข้าวผัดสับปะรดเนื้อนะ
อะไรเนี่ย มีข้าวสองแก้วเนี่ย
ยังไม่
เนื้อ
ไม่สุก
อืมลวก
แต่พูดถึง
ต้องน้ำ
ไม่ลง
ว่ามันเป็นที่วางแก้วอะไรพี่เจมส์
เนี่ย
ที่วางก่อน
จ้ะ
เราเนื้อ ขาวไม่ขาวสีขาวนะคะ
ผ่านละ
โอ้พอดีเป๊ะเลย เฟเวอร์เหรอ
อ่ะไม่เวอร์ สวยมาก
แกงแดง
ขอซีอิ๊วอ่ะ Bitte?
เมนูนี้เชฟกำลังทำผัดซีอิ๊วอยู่นะทุกคน ผัดซีอิ๊วนะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะ เวลาเส้นเวลาเราลวกน้ำร้อนแล้วพักไว้แป๊บเดียวนะครับ
ไปพักปะ
นาทีเดียวเส้นมันจะแข็งเลยนะทุกคน
ได้หรือยัง
เพื่อนๆก็พยายามนะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามรีบๆเอามาผัดนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานนี่แข็งเป็นก้อนเลยนะครับ จะทำให้เราตีเส้นลำบากนะครับ
ได้แล้วล่ะ
เคล็ดลับลวกลวกน้ำร้อนปุ๊บแล้วก็เทลงใส่กระทะเลยนะครับ แล้วก็ผัดเลยนะ ไม่งั้นนี้เส้นจับตัวกันเป็นก้อนนี้แข็งเลยนะ กว่าจะตีให้แยกออกจากกันนี้ใช้เวลานานอีกนะ เมื่อวานวันอาทิตย์เราเจอลูกค้าบุกไปเต็มร้านเลยนะ เสียดายมากไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ
ร้องไห้ไปเลยจ้ะ
ทุกคนไม่มีเวลาเลยนะครับ อยู่ในครัวกันห้าคนเมื่อวานนะครับ หมุนกันแทบตายนะครับ วันนี้ก็เบาหน่อยนะครับ แต่ว่ามาเรื่อยๆนะ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งแป๊บเส้นแห้งแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็ยกลงได้เลยนะครับ ผักไม่สุกไม่เป็นไรนะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่ในกล่องแล้วกว่าลูกค้าจะมารับและลูกค้าจะกินผักมันก็ ตายพอดีนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับพวกผักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเอาไปที่บ้าน ผักมันก็จะสุกของมันเองนะครับ จะได้สดด้วยนะครับ ถ้าผัดนานเกินเส้นไอ้ผักตายหมดนี้แบบเวลาเราแกะออกมาเพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ถ้าเราไปซื้อกับข้าวมาแล้วผัดพวกผักต่างๆนะครับถ้าแม่ค้าเขาผัดนานเกินไป พอกลับบ้านนี้คือเละเลยนะครับผักตายหมดเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว
ตายอยู่ก็เอาตังค์หมดก่อนละ
เอา
ตาย
เนี่ย
แถมแถมเงินก็ได้
จริงนะพอมันได้พอมันได้แล้วมันแบบสนุกจริงๆนะ
เออ
ปลื้มนะ
แคบหมูเปล่า
อืม
นี่
เหรอที่เอาสัก
เอาไหม
ขายยังไง
ก็ขายเท่าเดิมนั่นแหละ
เหรอที่ พรุ่งนี้ก็จะมาเล่นไพ่จะเอาสักสามถุง
เนี่ย เอาวันไหนวันนี้หรือตอนนี้พรุ่งนี้
อยู่ข้างล่าง